สวัสดี เอฟ ซี ยามเช้าครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่น้องครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานครับ ไม่ได้ลง YouTube นานแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพามาดูครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับพี่น้อง พามาดูการขยายบ่อครับ โอ้ ลึกมากครับพี่น้อง ขยายบ่อออกอีกครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ เจอกับ โกเบโก้ครับ ร้อยสามห้าครับ ห่างหายกันจากทำคลิปนานแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาดูรีวิวกันสักหน่อยครับพี่น้อง รถลูกพี่ผมเองครับ นี่ยังไม่เสร็จนะครับพี่น้อง เอาดินออกครับเอาน้ำ ปล่อยลงน้ำมาทางนี้ครับปล่อยน้ำลงมา ขยายออกอีกครับหนึ่ง ตอนนี้ก็บรรยากาศเช้าๆครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาดูอีกบ่อหนึ่งครับพี่น้องครับ บ่อนี้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปไปดูครับไปดูผลงานครับ ตามไปครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่อแรกครับ บ่อแรกที่ทำครับ ตัวนี้เอาดินออกครับ มาดูกันครับ โอ้ลึกมากครับพี่น้องครับ น่าจะห้าเมตรได้ครับ ยอดครับ <coughs> ช่วงนี้ โควิดระบาดครับพี่น้องครับ ไม่ได้ เดินสาย ถ่าย YouTube ครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกด ตามคลิปนี้ด้วยนะครับพี่น้องครับ วันนี้ผมมาวัดครับ ก็เลยมาเจอครับ การทำงานของโกเบโก้ ร้อยสามห้า สองบ่อแล้วครับเอาดินออกไปขายครับ นี่คือหลังวัดครับ คลิปนี้จบด้วยโกเบโก้ ร้อยสามห้า วี หก ครับตัวนี้ครับ ฝากกดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ